สถานะคนคุย-ดูใจชาวธาตุดิน สวัสดีค่ะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักแบบ random ให้กับคุณแบบสุ่ม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ย้ำมากๆเลยว่าอย่าเอาไปซีเรียสเด็ดขาดนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของคนที่แบบมีคนคุย คนที่ดูใจกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันสักหน่อยนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนะคะ ในวันนี้เนาะมีชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน ชาวธาตุลม เมถุนกุเมถุนตุลกุม มีไพ่คู่นะคะ King และเอ่อ Queen และ King of Swords นะคะไพ่คู่นะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็มีไพ่คู่ขึ้นด้วยก็คือ Queen และ King of Cups นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นคู่กันสูงมากนะคะ แล้วก็มีชาวพฤษภชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ ชาวเมษชาวสิงห์โอเค ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะมีการ support กันก็ได้เนาะ support ทางใจ support ทางความรู้สึก support ในเรื่องการเงินการทองนะคะ การลงทุนการอุดหนุนสนับสนุนเกื้อกูลกันก็เป็นไปได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นก็แปลว่าก็เป็นความรู้สึก เป็นความรักนั่นแหละเออนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มากับความรักและความจริงจังทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นรักทางไกลหรือเปล่า คือออกแนวมันเหมือนกับด้วยการงานด้วยอาชีพด้วยการทะเยอทะยานมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จทำให้ต้องไกลกันไหมนะคะอ่าด้วยด้วยการงานพอทำให้ไกลกันก็เลยรอรอกันอยู่นะคะ แบบรอว่าเออมันจะเป็นยังไงต่อไป มันข้ามแดนข้ามทวีปข้ามน้ำภูเขาเหล่ากาอะไรเงี้ยเนาะหรือนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อิงกับความสำเร็จของทั้งคู่ เช่น มีเป้าหมายอนาคตอะไรบางอย่างที่มันร่วมกันไหมนะคะ การงานร่วมกัน การเรียนร่วมกัน มีทิศทางอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกันหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้ดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอนาคตได้นะคะ แล้วก็มีการรอด้วยว่าอนาคตนั้นจะเป็นแบบที่ตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยออมมองว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ มีเหตุการณ์โป๊ะแตก ปี๊ดแตก วีนแตก เกิดเหตุปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะคะทำให้ดูนิ่งๆกันหน่อยเนาะ เออมันเลยมีความสงวนท่าที มีความตั้งดาบตั้งกำแพงนะคะ หรือว่าการประเมินผลอะไรบางอย่างนะคะ ก็เลยทำให้มีการงอนดราม่าน้อยใจหรือว่าเอ่อมีการแบบรอดูสถานการณ์นะคะ เช่นถ้าเกิดมันเงียบกันแล้วก็ยังส่องส่องมองมองดูหมอเช็คไพ่เล่นพี่ได้พี่การ์ดแล้วก็รอดูจะยังไงต่อนะคะอ่าหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูหมอไม่ได้อะไรเนี่ยออมมองว่าก็อาจจะเป็นไปได้ไหมว่า พอพอมันนิ่งมันเงียบก็แค่ยังรอรอกันเฉยๆนะคะ ก็แค่ยังรอ เพราะว่าดูแล้วมันมีทิศทางนะว่าจะมีอนาคตร่วมกันได้ก็อาจจะยังอยากรอดูก็ได้ถ้ากรณีมันนิ่งมันคุยกันน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้นิ่งและไม่ได้คุยกันน้อย ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะโป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดเหตุปุบปับตรงนั้นขึ้นเนี่ยออมมีความรู้สึกว่า มันอาจจะทำให้ทั้งคู่ยังยังมองทิศทางความสัมพันธ์ในเรื่องของความสำเร็จร่วมกันบางอย่างอยู่ก็ได้ อาจจะมีการขีดเส้นว่าเอาล่ะ งั้นเราก็ไปกันแบบรักไร้สถานะ หรือว่างั้นเราก็ไปกันแบบเอาเป้าหมายในอนาคตเป็นตัวตั้งละกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ เอาล่ะ ถ้าความสัมพันธ์ถ้าไพ่ขึ้นมาตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ ถ้าน้อยกว่านั้นอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะ แต่มีความเป็นคู่กันสูงมากนะคะ เรามาดูทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์กันนิดนึงนะ เอาว่าในเคสที่แบบนิ่งคุยน้อยนะคะ มีกำแพงกันเนี่ยนะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์หรือว่า เอ่อ อยู่ไกลกันเนี่ย เอาว่าภาพรวมมันดูค่อนข้างนิ่งนะ อาจจะยังมีบ้างนะคะ การที่แบบเป็นห่วงเป็นใยที่ยัง control ความสัมพันธ์ไว้นะ เช่นเรียนรู้อยู่เป็นว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีกันและกันได้ ก็เลยเป็นป๋าดันเป็นเจ๊ดันให้การ support ให้กำลังใจกัน ให้ความรู้สึกดีๆทางใจ อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะยังป้วนเปี้ยนนะคะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างอยู่ในข่ายของความค่อนข้างนิ่งอ่ะ มันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในเชิงรักโรแมนติกหวือหวา อย่างเก่งก็แค่สนับสนุน support ให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างจะนิ่งอ่ะ เช่นพอมันอยู่ไกลกันเป็นฝรั่งต่างชาติใช่ไหม กับคนไทยเราก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์แบบดูดูตึงๆ อาจจะจริงจังแบบดูไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกันเยอะมากนะคะ แค่ control ควบคุมกันไปนะคะ หรือเป็นรักทางไกลที่ต่างคนต่างมุ่งมั่นนะคะ ในเรื่องของความทะเยอทะยานในชีวิตนะคะ ความทะเยอทะยานเป็นเหตุสังเกตได้อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์อาจจะดูนิ่งๆสักหน่อยนะคะ ทิศทางก็เลยเป็นความจริงจังในเชิงแบบนิ่งๆอ่ะ เออ นะ ก็แค่ควบคุมกันไปแบบนี้ แต่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลกับฝรั่งหรือกับคนไทยด้วยกันนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะ เอ่อ เขาเรียกว่าสมมติเนาะ ถ้าเกิดว่าพวกคุณมีกำแพงต่อกันจริงๆ คือคุยน้อยจริงๆด้วยอีโก้อะไรเงี้ย อีโก้ศักดิ์ศรีค้ำคอคุยน้อยจริงๆเลยอะ ออมมองว่าก็คงจะ ถ้า ถ้าเคสนั้นจะค่อนข้างนิ่งมาก แต่มันเป็นความนิ่งที่ยังห่วงใยกันอยู่นะ เฮ้ย มันยังดูรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะคะ มันยังดูรู้สึก มันยังดูเหมือนสัมผัสถึงกันและกันได้ ในหัวยังมีกันและกันอยู่ ยังเซนส์ถึงกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ถ้าพวกคุณยังปฏิสัมพันธ์กัน ออมว่าดูยังมั่นคงนะคะ แค่ควบคุมกันไปแบบจืดๆหน่อยนะคะ เออ แต่ว่าถ้านิ่งกันแล้วจริงๆ อันนี้ก็จะค่อนข้างมีอีโก้ต่อกันพอสมควรเลยนะคะ สิ่ง สิ่งหนึ่งที่ออมเห็นได้นะว่าพวกคุณยังยึดโยงต่อกันน่ะ คือนะคะ เอ่อ บาง บางเคสเป็นเรื่องของศาสนาความเชื่อนะคะ บางเคสเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ บางเคสเป็นเรื่องของการเป็นเจ้านายลูกน้องนะคะ หรือเป็นคนในองค์กรร่วมกันภาพลักษณ์ทางสังคมที่ทำให้พวกคุณยัง ยังเชื่อมโยงกันนะคะ หรือว่าในบางเคสเอาเรื่องความมั่นคงอะไรบางอย่างมาเป็นตัวแปรมาเป็นตัวทำให้ความสัมพันธ์เหมือนยังอยู่นะคะ ในบางเคสที่ไม่ได้มีความมั่นคงอะไรเลย นั่นคือ ความเป็นห่วงเป็นใยที่ยังมีให้กันที่ยังทำให้ยังไปต่อได้แต่ทิศทางแนวโน้มต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างนิ่งนะคะต่อให้มันมั่นคงก็ดูนิ่งนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าแล้วเขาล่ะรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหน่อยตรงนี้นะคะวันที่แปดมกราคมสองห้าหกเก้าก็คือวันนี้แหละนะคะเราจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวเราคือไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์แต่สายขาวแบบนี้ผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะคะหรือที่เรียกว่าไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งของตัวคุณถ้ามีคู่กรณีไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งระหว่างกันนะคะสองสองสองเหมือนเดิมอาจารย์จุดให้กับพวกเราเหมือนเดิมรายละเอียดใส่ไว้ให้เราใต้คลิปกดเข้าไปดูได้เลยขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะใครสนใจติดต่อหลังบ้านหลังไมค์เข้ามาได้เลยนะคะติดต่อก่อนห้าโมงเย็นนะก่อนห้าโมงเย็นของวันที่แปดมกราคมนะคะเอาล่ะคนคุยดูใจชาวธาตุดินอมขออนุญาตเช็คซิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับดินเขารู้สึกยังไงกับดินบ้างคนคุยดูใจมีไพ่ชาวพิจิกชาวเมษเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกยังไงเออออมว่าตัวเขาเองนะคะค่อนข้างที่จะอยากให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าจังหวะนี้ออมไม่แน่ใจว่ามันเป็นจังหวะที่เขาอะโฟกัสนะคะเรื่องความจริงจังมั่งคั่งในชีวิตหรือเปล่านะคะแต่ถามว่าเขาอยากเขาอยากดูใจคุณอยู่ไหมก็อยากดูใจอยู่แหละแต่ว่าความมั่งคั่งมันต้องมาก่อนหรือเปล่าต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะกันก่อนหรือเปล่านะคะต่อให้เขาอยากรีบอะแต่ว่ามันรีบไม่ได้สาเหตุที่รีบไม่ได้ก็เพราะว่าติดเรื่องเนี่ยแหละความมั่นคงความจริงจังที่ต้องไปโฟกัสหรืออยากรีบแต่รีบไม่ได้เพราะว่าคุณดูนิ่งเฉยก็ได้เนาะชาวธาตุดินเนาะคุณดูนิ่งๆเฉยๆแล้วเขาก็ไม่รู้จะยังไงเขาก็เลยแบบอยากรีบแต่ก็ยับยั้งชั่งใจถ้อยทีถ้อยอาศัยดีกว่าแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่สลับข้างกันได้นะคะออมว่าเขาก็คงจะรู้สึกในลักษณะที่แบบมันมันมีความมั่นคงกับคุณน่ะมันมันเป็นความรู้สึกนะคะในความในใจของเขาว่าเอ้ยมันมันมันดูมั่นคงเนาะมันเป็น safe zone นะนะคะแต่บางครั้งอ่ะออมว่าเขาก็รู้สึกหงุดหงิดหรือรู้สึกแบบรำคาญใจหรือแบบใจร้อนเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้สถานการณ์ที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นมันเป็นมันเป็นเพราะว่าคืออีโก้ก็ได้เนาะอีโก้นะคะทำให้เขาอ่าบางทีมีความหงุดหงิดเช่นเวลาชาวธาตุดินมีอีโก้ใส่เขาเขาก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ความนิ่งคุณทำให้เขาไม่ชอบก็ได้แบบนี้นะ ความรู้สึกมันเลยออกแนวเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ก็แค่แบบรู้สึกมั่นคงทางความรู้สึกทางใจ หรือเป็น safe zone นะคะ แต่เดี๋ยวออมขยายนิดนึงมันมันมีเรื่องของความรักความชอบบ้างไหมนะ อืม บางทีเขาก็หึงหวงคุณอยู่นะคะ ความรู้สึกเขาอะมีความหึงหวงอยู่นะ แล้วเขารักเขาชอบคุณบ้างไหมเนี่ย ดูทรงเขาไม่ค่อยชอบทีท่าเวลาชาวธาตุดินมีอีโก้หรือว่านิ่งใส่เขาเท่าไหร่นะ อืม นะคะ ดูแล้วอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะคะ อยากพูดคุยอยากรู้จักให้มากกว่านี้นะคะ อยากรู้รู้จักนิสัยใจคอให้มันมากขึ้น หรือว่าตัวเขาเองอยากรักษาคุณไว้ในฐานะที่พวกเราทำอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ แล้วเขารักเขาชอบคุณบ้างไหมเนี่ยยังไม่ยอมขึ้นมาเลยนะ เขารักเขาชอบคุณบ้างไหมเนี่ย ในบางเคสมันเป็นเรื่องงานเนาะ เป็นเรื่องงานเรื่อง คือเอาเอาว่าคุณนะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขาอยู่แหละ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกก็ได้นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจ แต่ไม่แสดงออก ฉันรู้ว่าฉันต้องวางตัวยังไง ฉันรู้ว่าต้องทำตัวยังไงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนน่าสนใจสำหรับเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่การงานค้ำคออยู่ ภาพลักษณ์ทางสังคมค้ำคออยู่ การ keep cool act hard ค้ำคออยู่ อีโก้ค้ำคออยู่ก็ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเหมือนกันนะคะ อืม ก็มีความรู้สึกในเชิงชู้สาวบ้างอยู่ เออ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความยับยั้งชั่งใจเนื่องจากอย่างที่บอกเจ้านายกับลูกน้องหรือเปล่า ภาพลักษณ์ทางสังคมไหมนะคะ การมีอีโก้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็น safe zone เป็นความมั่นคงในใจทางใจนะ ทางความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วเขาจะทำยังไงกับดินนะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างไรนะคะ เขาจะทำยังไงกับดิน เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างไร เขาจะทำอย่างไร วาย เขาจะทำอย่างไร โอ้ ทำไมออมมีความรู้สึกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เรื่องคือสถานภาพทางสังคมอะไรบางอย่างเนี่ยนะ ที่มันทำให้แบบมันไม่ได้อะ คือการกลัวการตกเป็นขี้ปากชาวบ้านอย่างมากๆ การกลัวคนเมาท์มอยนินทาอย่างมากมายนะคะ เออ หรือเรื่องการแต่งงานการมั่นหมายมันค้ำคอทำให้รู้สึกว่ามันยัง มันยัง มันยังเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า เขาจะทำยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวมังกรคนเกิดวันเสาร์ คือในบางเคสไพ่สลับกันได้นะ คือเขาอะจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เป็น safe zone ซึ่งกันและกันเนาะ แบบไม่ให้สถานะนะ เคสแรกก่อน เป็น safe zone ที่ไปไหนกันไม่พ้นแบบไม่ให้สถานะนะคะ เป็น choice option ตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะ หรือว่าเป็นคู่ขาอะไรก็ได้นะ เป็นคู่ขาที่แบบมั่นคงมากเลยแต่แบบไม่ให้สถานะ เคสแรกนะ เออส่วนเคสที่สองนะคะ ด้วยเหตุผลทางสังคม หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้เป็นอะไรได้มากกว่าแค่นั้นนะคะ ในบางเคสเป็นได้แค่เจ้าหนี้กับลูกหนี้ ในบางเคสเป็นได้แค่คู่ค้าสมาคมนะคะในบางเคสเนี่ย คือ จะว่าไงดี เป็นอ่ะในบางเคสต้องบอกตรงๆว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะ ในบางเคสนะ คุณกับเขาเป็นแฟนกัน แต่ว่ามันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นต่อให้ต่อให้คุณกับเขาอะเป็นแฟนกันน่ะออมมองว่ามันก็ยังมีประเด็นอยู่ดีอะเออ มีประเด็นแบบ อืม คือให้เป็นแฟนนะคะ ก็เขาก็ให้คุณอะเป็นแฟนนั่นแหละ อะเป็นเป็นแฟนเป็นคู่มั่นคู่หมายนั่นแหละ แต่แบบ มันเป็นประเด็นรักสามเศร้าหรือเปล่า เพราะว่าหัวข้อคนคุย-ดูใจเนี่ย แสดงว่าคุณกับเขา อาจจะเคยเป็นแฟนกันมาแล้วไหมเออ สมมตินะ พวกคุณเคยมีปัญหาผิดหวังเสียใจกันมาก่อนน่ะ แล้วมันตัดกันไม่ขาดก็ได้เนาะ มันก็เลยอยู่ในระหว่างแบบ การกอบกู้อะไรสักอย่างมาอยู่ในระหว่างหึงหวงควบคุม คุณก็เลยมาดูหัวข้อดูใจ เออ คนคุย-ดูใจ คือลดสถานะกันลงไปหรือเปล่านะ อ่า เพราะฉะนั้นตอบสั้นๆก่อนค่ะ ถามว่าเขาจะเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้ไปถึงขั้นไหนอะไรยังไง คือมันเป็นมันเป็นคำว่าพัฒนาได้แค่เป็น safe zone หรือเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็น เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นแฟนที่ไร้สถานะ <laughs> ใช้คำว่าอะไรดี เออ หรือเป็นได้แค่แบบคู่ค้าคู่ขายหรือคู่ขากันอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาจะทำยังไงกับดิน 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 คือในบางเคสนะคะ ตัวเขาอาจจะทำความสัมพันธ์นี้ให้เป็นลักษณะแบบ เป็นความจำเป็นอะไรบางอย่างที่พวกคุณต้องข้องเกี่ยวกัน เรื่องการงาน เรื่องการเรียน เรื่องการธุรกิจ หรืออะไรก็ได้ที่ดูแล้วมันเป็นความจำเป็น แต่ว่ามันก็จะมีความเตาะๆกันอยู่อะเออ ดูอ้อยๆตอๆจีบๆกันอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่อาจจะแบบ บางทีก็ดูแบบอ้อยๆตอๆจีบๆนะ แต่ก็ดูไม่ได้แสดงออกอะไรเยอะแบบก็ดูหยิ่งๆหรือว่าดูมีมาดมีฟอร์มดูแบบ อีโก้สูงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อแฟนเก่าหรือว่าเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมี Devil ด้วยเนาะออมถึงมองว่ามันเป็นเหมือนเป็นคู่ขาก็ได้ไง อืม เขาจะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นยังไง พลังงานเหมือนกับเขาไม่กล้า ไม่กล้าที่จะให้เป็นอะไรมากกว่านี้ เออ อาจจะแบบว่า ดูดูกันไปก่อนในระยะยาวๆ เพราะยังไม่ค่อยกล้านะคะ เช่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังมีแฟนเก่าป้วนเปี้ยนอยู่ หรือคุณกับเขาเป็นแฟนเก่าที่มีชนักมีแผลกันมา ก็เลยไม่อยากขยับสถานะหรือพัฒนาอะไรมากก็ได้นะ อืม ก็อาจจะให้ติดแหงกเป็นเป็นคนคุยที่รู้สึกดีๆต่อกันนะคะ ติดแหงกในเชิง อ่า เป็นความสัมพันธ์แบบ เอ้ย ยังไม่ได้ ให้ให้มีสถานะอะไร เออ ให้อิสระกันอยู่อะไรเงี้ย เออ แล้วอย่างนี้คุณกับเขามีโอกาสแบบคบกันไหม ดินกับคนคุยที่ดูใจของคุณเนี่ย มีโอกาสไหมที่จะได้คบกันจริงจังเลย มีไพ่ชาวพฤษภชาวสิงห์โอกาสคบกันจริงจัง ชาวกันชาวธนู น่าจะเป็นแบบเหมือนรักไร้สถานะนะ support สนับสนุนอุดหนุน เอื้อเฟื้อ นะคะ อะไรกัน เนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันจะค่อยเป็นค่อยไปมากๆ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีความสุ่มเสี่ยงที่จะไปกันไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะอะไรศาสนาต่างกันความเชื่อต่างกัน นะคะ เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีประเด็นมีผลนะคะ ความเป็นเจ้านายกับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย นะมันเลยทำให้ดูแล้วเอ้ยมันดูยากจนถึงขั้นในอนาคตอาจจะเอ้ยไปต่อกันลำบากก็ได้ ทีเนี้ยในเคสที่พวกคุณนิ่งค่อนข้างเงียบกันน่ะ เอาว่ามันมันมันเป็นการรอคอยแบบดูไร้จุด หมายเนาะเออ เป็นการรอแบบไร้จุดหมาย ก็แค่รอไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้คบกันอะไรเงี้ยแต่แบบก็รอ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 ดูไปคือมัน อาจจะใช้เวลาก็ได้เนาะความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องรอให้คือสิบดาบอาจจะแบบรอให้จบกับความทรงจำแย่ๆที่เคยมีต่อกันมาก่อนอะ หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งรอไปจบกับคนของตัวเองคนคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ อืม งั้นดูคำแนะนำให้ดินนิดนึงแล้วกัน คำแนะนำให้ดินค่ะคนคุย-ดูใจธาตุดินคำแนะนำให้คุณนะ ถ้ามีเรื่องงานก็ต้องประคับประคองกันไปมันทำอะไรไม่ได้หรอก เนี่ย คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่งนะคะ เอาเรื่องการงานการลงทุนมาเป็นตัวตั้งนะคะ หรือว่ามีเรื่อง สิบแปด บวก เป็น friend with benefit happy happy กันได้ประมาณนึง นานๆทีคุณจะได้เจอใครบางคนที่คลิกที่ใช่ที่ถูกใจอ่ะ ก็ประคับประคองไว้ก่อน ประมาณนั้นนะ อ่า นานๆทีจะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่ก็ประคับประคองไว้ก่อนค่ะ ก็ข้องเกี่ยวกันไปเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ บางทีเรื่อง สิบแปด บวกอาจจะเป็นตัวที่ดึงให้พวกคุณนั้นยังไปต่อกันได้ก็ได้ หรือเป็นเรื่องงานก็ได้นะ เอาดูข้อความจากเขากันสักหน่อยค่ะ คนคุย-ดูใจธาตุดินแล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณบ้างเนี่ย ระวังรักซ้อน <laughs> ฉันเริ่มหวั่นไหวเดี๋ยวชัดเลยนะ เออ เขาก็กลัวว่ามันจะเป็นรักซ้อนอ่ะ เขาเริ่มหวั่นไหวกับคุณแล้วอ่ะ ก็เลยเตือนให้คุณนะระวังหน่อย ขอให้เราได้เป็นคู่กันนะ เออ ถ้ามันไม่ใช่รักซ้อนก็คงได้คู่กันอยู่แหละ พวกคุณนะ คำตอบคือใช่ เออ เขาก็อยากเป็นคู่กับคุณแหละ แต่แบบต้องไม่เป็นรักซ้อนนะ ไม่เอานะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นแค่เพื่อนก็ดูจะลำบากด้วยนะ คือตอนนี้อาจจะเป็นได้แค่ friend zone แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนไง ก็เป็นไปได้ เนี่ย อยากแต่งงาน อยากจริงจัง ขอให้เราได้เป็นคู่กัน แต่แบบมันเป็นรักซ้อนหรือเปล่านะคะ เจ้าชู้นะ เธอไหวไหมอะเขาอาจจะอยากบอกคุณว่าจริงๆฉันก็มีความเจ้าชู้ประตูดินอยู่นะจ๊ะ ชาวธาตุดินเธอไหวหรือเปล่า เออ เธอจะรับมือได้ไหมล่ะ ออกแนวเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีสองคนก็ได้นะคะ เขาบอกว่า เออ เขาต้องการคุณตลอดเวลาเลยอะ รู้สึกกับคุณเยอะมากเลยเนาะ แต่กลัวรักซ้อนอะ เขาบอกรักครั้งนี้ทำให้เขากลัว เพราะว่าเนี่ยเขาแบบเกิดอยากจริงจังกับคุณ อยากเป็นคู่กันกับคุณ แต่มันดันนะ เออ มันดันเป็นรักซ้อน มันดันเป็นได้แค่เพื่อนไหม เขาบอกว่าเราควรต้องมองคนอื่นๆบ้าง ก็อย่างเช่นเขาเป็นคนเจ้าชู้ อ่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็อยากจริงจังกับดินนะ แต่แบบก็ยังอยากดูคนอื่นด้วย อ่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ เขาบอกว่าเขาเหมือนรู้จักคุณจากที่ไหนสักที่หนึ่งเลยเนาะ เราเคยเป็นเพื่อนกันมาหรือเปล่า แต่ชาติปางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไง <laughs> เขาบอกว่าเขาคุ้นๆคุณนะ เออ เหมือนเคยเจอ อาจจะเป็นความผูกพันแบบในอดีตชาติก็ได้เนาะ เขาบอกว่าเขาได้แต่หวัง เอ่อ เขาได้แต่ฝันแล้วก็หวังถึงทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะว่าเนี่ยเราจะได้เป็นคู่กันหรือเปล่าล่ะ เราจะได้แต่งงานกันไหม เออ แล้วเธอจะรับได้ไหมอะว่าฉันเจ้าชู้นะคะ หรือว่ามันจะจบความสัมพันธ์รักซ้อนได้ไหมล่ะเนี่ย ได้แต่เฝ้าฝันและหวังนะคะ ใต้สำรับเขาบอกว่าให้ให้เขาได้มีคุณเถอะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ว่าเขาจะเจ้าชู้ ไม่ว่าจะมันจะเป็นรักซ้อน เออ ขอมีดินอยู่ในชีวิตเถอะ เออ จบนะ แค่นี้นะคะ <laughs> เอาใครสนใจอยากจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักติดต่อก่อน ห้าโมงเย็นของวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ รายละเอียดใส่ไว้ให้แล้วใต้คลิปนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย